ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน นายทวีชัยสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประจำไม้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม นายทวีชัยสมบูรณ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านประจำไม้ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ได้รับการบรรจุแต่งตั้งวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านประจำไม้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยเขย่ง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนบ้านประจำไม้มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน สามสิบเจ็ด คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน
โรงเรียนบ้านประจำไม้มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง และสุขา สาม หลัง
โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านประจำไม้ ประกอบด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารบุคคล และกลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านประจำไม้กำหนดแนวทางการกำกับติดตามการดำเนินงานในการบริหารแผนการปฏิบัติงานโรงเรียนโดยยึด พี เจ เอ็ม Model
ไฟว์ วี ซี เอส Protect Model นำไปสู่ ห้า วี ห้า ซี ห้า เอส Vision การมองสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้า V Variation การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์อย่างใกล้ชิด V Venture การป้องกันการเสี่ยงภัยต่างๆที่เกิดขึ้น V Violence การตรวจสอบและลดความรุนแรงของภัยต่างๆ V Victory การมีชัยชนะต่อภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นำไปสู่ ห้า ซี ความร่วมมือกับชุมชน ความร่วมมือกับโรงพยาบาลในชุมชน ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ความร่วมมือกับนักเรียน และความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ สู่ ห้า เอส Student Safety ความปลอดภัยของนักเรียน
Safety Parental ความปลอดภัยของผู้ปกครอง
Safety Community ความปลอดภัยของชุมชน Safety Teacher ความปลอดภัยของครู Safety School ความปลอดภัยของโรงเรียน
โรงเรียนบ้านประจำไม้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
เปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในช่วงที่ผ่านมา นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านประจำไม้มีมาตรการการป้องกันในสถานศึกษา มีการรักษาระยะห่างระหว่างผู้อื่น มีการสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า และลดโอกาสในการติดเชื้อ โรงเรียนบ้านประจำไม้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการพ่นฆ่าเชื้อตามอาคารสถานที่ และมีการตรวจวัด เอ ที เค ให้กับบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนครบทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ในชุมชน มาทำการตรวจให้กับนักเรียน การพัฒนาครูและบุคลากรในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูพัฒนานวัตกรรมสำหรับใช้ในการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า